จ้า นี่30 บาท ถ้วยใหญ่มากเลย แล้วตัวเล็กเนี่ยมานั่งเฝ้าอะไรเนาะ อยากกินเหรอ ชื่ออะไรเราอ่ะ ให้กินไปลูกหนึ่งละ มากินก๋วยเตี๋ยวค่ะวันนี้ ชามเบ้อเร่อเลย30 บาทถูกถูก ไม่รู้แกเอากำไรมาจากไหน แต่แกไม่มีตับ มาจ้า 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 อร่อยมากจ้า วันนี้แอดมินอ้อย มากินก๋วยเตี๋ยว จะขายชามละ20พิเศษ30 บาท ถ้วยตาไก่ มาดูนะคะ ขายอยู่บ้านตำแย อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษคนอื่นเขาขายชามละ40 บาทนะพิเศษ หรือ45แกขาย30 บาทเอง ใครอยู่ใกล้ๆก็มาทานนะจ๊ะ <laughs> มีคนมาขอกินด้วย แค่นี้นะจ๊ะ มีของถูกอร่อยก็เลยแชร์ ถ่ายวิดีโอมาให้ดูจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษจ้า